จะช่วยเราได้ในวัยเด็กเท่านั้นแต่พอวัยโตแล้วเนี่ยเราต้องตัดสินใจเองทั้งหมดทำไมล่ะ
อืม ก็นี่ไงตอนที่โอเรียนจบมหาลัยแล้วอะโอบอกว่าโอจะทำอันเนี้ยเขาบอกเขาไม่ให้ทำเขาบอกว่าทำอันนี้ดีกว่าแต่เราตอนที่โอบอกว่าโอสับสนจังเลยโอมีปัญหาคุณแม่โอว่าทำอย่างนี้ดีไหม
อืม
คุณแม่เขาบอกว่าไม่ก็ไม่รู้สิต้องคิดเอาเอง
นี่นี่ นี่อายุสี่สิบแล้วยังเล่าถึงยี่สิบอยู่อย่างนั้นนะเนาะอืมนะ
ก็ใช่เด็กก็เล่าให้ฟังไง
มันไม่มีประโยชน์แล้วก็ตอนนี้สี่สิบแล้วเราต้องตัดสินใจทำทุกอย่างเองแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนนั้นแล้วล่ะแต่ว่าแค่เล่าให้ฟังว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วมันก็แบบว่าอึดอัดมากเลยอะ
คือ คือผมบอกให้นะเราอ่ะคนอื่นนะเขาไม่เชื่อใจเราหรอกจะเป็นผู้ผู้ใหญ่อ่ะแต่ว่าตัวเราต้องเชื่อใจตัวเองเพราะเราต้องอยู่ให้รอดการอยู่ให้รอดคืออะไร
ขนาดทุกวันนี้จะทำอะไรก็ยัง ทำคนเดียวไม่ได้เลยอะ จะต้องมีที่ปรึกษาคือจะต้องทำร่วมกับอาจารย์ท็อปด้วยทำทำโดยที่ว่าบอกคุณแม่ด้วยเพราะว่านี่บ้านเขา
ไม่ ผมเป็นเห็นพ่อที่เสียไป
ผมฝันเห็นพ่อค่ะที่เสีย ทำไมถึง ให้นึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำผมไม่เข้าใจ
ถ้าพูดไปพูดมาหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นอรหันต์สัมสัมปติพิทายานเลิศด้านฤทธิ์ ท่านมีบารมีมากมีบารมีคล้ายพระพุทธเจ้านะหลวงพ่อตาวัชรชัยท่านพูดไว้บอกว่า เออหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีอารมณ์คล้ายคล้าย คล้ายคล้าย
ท่านมาบอก
มีอารมณ์คล้ายคือมี
ชะอะไรนะพ่อมาบอกครับ
ไม่ผมผมอธิบายนี่คือผมอธิบายในในฝั่งที่ได้ยินมาจากหลวงตาวัชรชัยนะที่ที่คุณพูดมาเนี่ยผมกำลังผมกำลังเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเออหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย มีท่านเป็นไอ้นี่พุทธภูมิพุทธภูมิหมายถึงเป็นบรมโพธิสัตว์เจ้า บรมโพธิสัตว์เจ้าเนี่ยจะมีความเป็นทิพจักขุญาณสูงคือท่านบำเพ็ญสิบหกอสงไขยกำไรแสนกัปจริงๆอ่ะ ท่านจะต้องไปเป็นพระพุทธเจ้าหลังจากนี้อีกประมาณยี่สิบสององค์อายุอายุคนในในยุคท่านน่ะประมาณสี่หมื่นปี สี่หมื่นปีนะแต่ว่าท่านท่านถามว่าท่านท่านจะอยู่ไหมท่านไปลาพุทธภูมิแล้วพอลาพุทธภูมิเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อหลวงตาวัชรชัยท่านเล่าว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านอยู่วัดท่านเป็นเจ้าวาดวัดถ้ำเขาวงถ้ำนารายณ์นะ วัดที่จังหวัดสระบุรีท่านบอกว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยมีอารมณ์คล้ายมีทัศนญาณคล้ายพระพุทธเจ้ายาคล้ายก็คือความแจ่มใสคล้ายเขาเรียกว่าฌานแจ่มใสคล้ายแต่ว่า ท่านลาพุทธภูมิไปแล้วแต่ว่า
อืม
ท่าน
อาจารย์ทัศน์จะพูดอะไรเนี่ย
หมายถึงว่าเวลาท่านจะสอนอะไรใครเนี่ยท่านจะให้พระพุทธเจ้ามาอยู่ในหัวท่านก่อนตรงหน้าอกอ่ะจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่บนหัวเนี่ยจะเป็นสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าและองค์สมณโคดมนะอันนี้คือลีลาของท่าน
องค์ปฐมพระพุทธเจ้าหรือ
สมเด็จพุทธสิกขีที่หนึ่ง นั่นแหละนะสมเด็จพุทธสิกขีที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นน่ะหลวงปู่มั่น